อะไรคะ น้ำตก
ต้มยำของพี่ตีอ่ะ บะหมี่ต้มยำ
ต่อนี่
ตกหวาน อ๋อลืม
เธอบะหมี่ย
ชิมน้ำนะคะ
ไม่สั่งน้ำตก
ำไม่ เทียบนี่ไหม
อืม
ยี่ไม่ทำไม่กินหรอ
อืม
โอ้โห
แต่ช้อนมุด
ไปซักมากี่รอบเราไม่รู้
อุ้ย
อืม
อะไรวะ อ๋อเขาไปเดินดูเขาไม่ได้กิน
อืม
ตอนแรกบอกไม่ได้กินกูบอกว่ากูกูกูแอบบอกว่ากูเห็น
ไม่เดี๋ยวกินก่อน
กูแอบบอกว่ากูเห็นเห็นเดินออกไปพอเขาเดินออกไปเดินไปดูเฉยอ๋อโอเค
ทำไมเฟซบุ๊กมัน มันมันโดนปิดกั้นยังไง
ขอน้ำปลาหน่อยค่ะ
โดนหมดไปช่วงนั้น
พอป่ะ
อืม
น้ำเปรี้ยว
จริงเหรอ ขอจะตะเกียบนะครับทำไม
ปวดพี่ให้เขายกคนละอันก็ได้ เผื่อ เออสั่งมาได้ค่ะ
มีมีสวัสดีลูก มีมีสวัสดีครับ
อืม เอามาช้อน ขอพริกให้หน่อย พอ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 
พอไหมคะ
อีกอีก พอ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 
สวัสดีหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บายคิดถึงหนูเหมือนกันลูก
รถใครรถมัน ต้องอย่างนี้นำรถมา
สู้อยู่ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม
น้ำอมใส่ไม่มีหรอ
นี่
อืมจะไม่สดชื่นเลย
ก็ใส่น้ำพริกปุ๊บ
พาท่านเธอมีน้ำส้มไหม
มี
เหมือนกันแตกต่างกันไหม
โห
ใส่ของอีกค่ะ
ทีเดียวหมดเลย
โอเคผมว่า ผม ปารีสผมเลย แล้วเมื่อกี้สวัสดีครับ
อืมแคบหมูเรื่องนี่อยู่นะ น้ำส้ม
นี่ของคนหนึ่งบ้าน
นะ เหมือนกันเลย อืม
นี่คือน้ำปลาใช่ปะ
อืม ผมไม่ว่าเลย
แบบพริกเนี่ย
อะไรนะ
สวัสดีสองร้อยสามสิบสามคนดูนะครับวันนี้เราเจอกันที่โรงเตี้ยมสุขนิยมพนมไพรนะครับผมร้อยเอ็ดนะครับ
นั่นแหละ
อืม ไม่ได้มันเปรี้ยว น้ำเด็กเปรี้ยว
ก็ใครที่อยู่ร้อยเอ็ดก็มาหากันได้นะครับผมวันนี้นะครับขอร้องละมาเถอะ ความจริงผมเริ่มหมด passion กับตัวเองแล้วผมเริ่มไม่อยากเป็นนักร้องแล้วผมเหนื่อย แต่ก็ต้องทำหน้าที่เพราะว่าเราได้รับแรง support แล้วก็แรงผลักดันจากทุกคนมานะครับเราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดตั้งแต่ เนื้อปลาน้ำปลา มันคือน้ำปลาเลย เข้าใจครับคนทางกรุงเทพแบบผมไม่ผมไม่ได้ว่าอะไรเลยผมเข้าใจอันเนี้ยไม่ต้องไม่ต้องไปโทษตัวเองกันเลยนะครับ ไปทางไหนมันก็ต้องต้องการ เอฟ ซี เขตนั้นไหม <laughs> เราไม่ ไม่ต้องมานั่งน้อยใจกันว่าเอ้ยทางกรุงเทพมาไม่ได้ตามไม่ได้อะไรเงี้ยไม่ไม่เกี่ยวนะครับ เรารู้ศักยภาพตัวเราเองว่ามันได้แค่ไหนมันได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นนะก็ แล้วก็พรุ่งนี้อยู่บุรีรัมย์นะครับ พรุ่งนี้อยู่บุรีรัมย์นะครับฝากทุกคนด้วย พี่น้องทั้งบุรีรัมย์เด้อ แล้วก็ อ่า ฝากงานวันเกิดด้วยครับ
ฮัลโหลครับ
ฝากซื้อตั๋วซื้อบัตรกันนะครับใครคิดถึงกันก็มาหากันวันเกิดมาอวยพรวันเกิดให้ร่วมกันนะครับ
ครับผม
แล้วก็ส่วนวันที่ห้ากันยานะครับเรามีมินิคอนเสิร์ตที่ร้านนะครับแล้วก็เป็นร่วมกับ
ครับผม
เป็นปาร์ตี้วันเกิดของของเปอร์ด้วยนะครับของไอตัวเล็กด้วย
ยังมีอยู่ครับผม
เลือกกินเลย
เอ่อเดี๋ยวสักครู่นะครับ อืม มีศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดครับแล้วก็มี เสาร์ที่ยี่สิบเก้าครับ
ศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดกับเสาร์ที่ยี่สิบเก้าแล้วรายละเอียดค่าตัวเท่าไหร่ครับพี่
อ่างานที่ไหนครับ ที่ไหนนะครับ อ๋อเป็นเป็นงานอะไรครับ
ตุลา
อืมก่อนครับ แป๊บนึงสักครู่นะครับหนองบัวลำพูมันอยู่ตรงมันอยู่ตรงไหนของโลกวะ เบสหนองบัวลำพูมันอยู่แถวไหนวะ
ฮะ
หนองบัวลำพูมันอยู่แถวไหนอ่ะ
หรือเปล่า
อีสานเนี่ย
หรือเปล่า
ไกลมาก
เอ่อถ้าเกิดว่าไปเต็มวงจะอยู่ที่เจ็ดหมื่นครับผมอันนี้มีรวมแดนเซอร์ด้วยนะครับแล้วก็รวมค่าเดินทาง
รสชาติดีอร่อยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่เอาจริงคือมันหิวมันหิวมากจนมันกินอะไรไม่ไม่ค่อยได้
สองชั่วโมงครับผม ใช่ครับ เบอร์นี้เบอร์นี้ครับเบอร์นี้ครับผม ครับ ได้ครับ โอเคได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีสองร้อยเก้าสิบสองคนนะครับ เอาความจริงยอมรับว่าเหนื่อยแหละทำงานติดกันหลายๆวันเพราะว่า งานตีมันค่อนข้างโหด มันโหดมาก ว่าเมื่อวาน เมื่อวานก่อนก่อนมาอุบลใช่ไหม เราก็ มีถ่ายงาน เป็น Run to Virtual Concert ใช่ไหมครับ
เอาเช็คดูค่ะ
ก็ตั้งแต่ ออกจากบ้านตั้งแต่สิบโมง <coughs> ตื่นเก้าโมง สิบโมงอาบน้ำอะไรเงี้ยสิบเอ็ดโมงล้อหมุนมาถึงนู่น ก็บ่ายโมงบ่ายโมงก็มานั่งแต่งหน้าถ่ายถ่ายเสร็จก็เกือบ ห้าทุ่ม เที่ยงคืน เสร็จแล้วก็มานั่งกินข้าวกันแล้วก็ออกเดินทางมาแล้วอุบลมาอุบลก็ประมาณแปดเก้าชั่วโมงก็นั่งรถมา แล้วมารถคันเดียวแล้วน้องๆก็เต็มรถ คือมันก็ มันเดินทางโหดอ่ะมันโหดมาก แล้วเวลาทำงานหลายๆวันติดกันอ่ะผมยอมรับผมพูดตรงๆผมไม่ได้เป็นคนขี้เกียจนะแต่ผมเหนื่อย มันเป็นธรรมดาของมนุษย์อะเวลาทำงานติดกันก็มีบ้างแหละจะบอกว่าไม่เหนื่อยเป็นไปไม่ได้ แล้วมันก็บวกกับสภาวะจิตใจด้วยแหละเพราะว่า เมื่อวันก่อน ตอนนั่งรถมาทำงานอ่ะไฟฟ้าก็โทรมาบอกว่า พี่ตีลุงเบี้ยวจะเสียแล้วนะลุงเบี้ยวแบบ แย่แล้วนะอะไรเงี้ยบอกว่า ก็แบบผมก็ยิ่งเหนื่อยๆด้วยอะไรเงี้ยสภาวะจิตใจผมก็แย่อะไรเงี้ย ล่าสุดเขาถอดสายออกซิเจนก็คือไปเลยแล้ววันนี้เขาเขาฝังแบบงานศพอาผมก็ไม่ได้กลับผมต้องทำงาน ไม่เป็นไร
No.
อืม
บาวิวสวัสดีลูก คิดถึงเด้อ คิดถึงคิดถึง ก็ถ้าวันนี้ใครอยู่ ร้อยเอ็ดนะครับหรืออยู่ใกล้ๆก็ แวะมากันได้นะ กินก๋วยเตี๋ยวครับ มันเหนื่อยด้วยอะไรหลายอย่างด้วยแหละครับแต่งานก็ส่วนหนึ่งแหละแต่ว่า ภาระหน้าที่ด้วยอะไรเงี้ย มิเกลสวัสดีลูก ขอบคุณมิเกลลูกขอบคุณครับ หนูอยู่เยอรมันหรือหนูอยู่สวิตอะ
ไม่ใช่คือคนไหนวะ
เพื่อนสัญญา
อืม
ไอตัว
อืม
ตัวอบๆหน่อยแต่ว่าน่ารักน่ารักนะ
คนน่ารักน่ารัก
ไม่เอา
ไม่เป็นไรครับ ห้าร้อย
พอ
น้ำหน่อย
เอาน้ำจิ้มค่ะ โหดูน้ำจิ้มมากค่ะ
วันนี้อยู่ร้อยเอ็ด
น้ำหมดบอก
เมื่อวานอยู่อุบลใช่ไหม
อีอี
วันนี้ร้อยเอ็ดพรุ่งนี้บุรีรัมย์ มะรืนก็ ตีกลับไปอยุธยา บางทีผมอยากวอน ผู้จ้างนะครับ เข้าใจเราหน่อยว่าบางทีเราอะทำไมเราถึงเพราะค่าเดินทางบางทีศิลปินอะ เขาต้องการความ การพักผ่อนแหละผมเข้าใจเลยว่าทำไมมันจะต้องที่เขาขอเพิ่มอะเพื่อเขาอะ ต้องเอารถไปบางทีเขาต้องมีทีมงานใช่ไหมแต่บางทีเขานั่งไปกับทีมงานได้นะแต่เขาจะไม่ได้นอนไงแล้วเขาก็จะไม่ได้พักผ่อนเต็มแบบเต็มที่ไง บางคนก็จะดูนั่นบางคนก็จะดูนี่บางคนก็จะทำนั่นบางคนก็จะทำนี่บางคนนอนกรนบางคนนู่นนี่นั่นแล้วผมเป็นคนที่แบบว่าถ้าเสียงดังคือผมผมนอนไม่ได้เลย ผมก็เลยอยากจะจะอ่าแจ้งผู้จัดว่า บางทีอยากให้เข้าใจศิลปินนิดนึงว่าที่เขาขอค่าใช้จ่ายเพิ่มอ่ะเขาแค่จะขอมาเพื่อว่า
ค่าเดินทาง
ค่าเดินทางแค่นั้นแหละ บางทีเขาก็ต้องการแบบว่าเออเขาก็เอามา save ตัวเองแหละมาจ้างรถเพิ่ม เพื่อให้ตัวเองได้พักผ่อน ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณกำลังใจจากทุกคนหมอตาสวัสดีลูก เป็นศิลปินไม่ใช่เรื่องง่าย สวัสดีน้องอาร์ตธนพลครับ เพราะหนึ่งเหนื่อยกับการทำงานแล้วสองยังต้องมาเหนื่อยกับ หัวใจคนอีก สาม ปัญหาหลายๆอย่างดรามงดราม่าที่ต้องฝ่าฟัน จากแฟนคลับใกล้ตัวเอ่ยไกลตัวเอ่ย เยอะแยะไปหมด อันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งนะพี่นวลพี่โน ใช่อาจจะเล่นดี แต่ถ้าหน้าเวทีเล่นดีแค่ไหนไม่มีคนเขาก็ไม่จ้าง เพราะเอาคนไม่อยู่ ศิลปินอะเวลาเล่นที่ไหนเราอยากให้มีคนดูมาเยอะๆเพราะว่าผู้จ้างผู้จัดเขาก็ ต้องการที่จะประสบความสำเร็จในงานจัดงานนั้นๆ เขาก็มีตุ๊กตาภาพ อ๋อสัญญากับ กับมิเกลอยู่สวิต แสดงว่าที่ไปเยอรมันวันนั้นก็คือนะตั้งใจนั่งรถมาโอ้โหไกลมากเลยขอบคุณมากเลย
แต่วันแรกที่เราเจอน้อง
แต่ตอนวันเยอรมันมิเกลไม่ได้มา สัญญามากับเพื่อนอีกแก๊งอีกแก๊ง
มากับแม่ไหมอ่ะ
มาเลย
แม่ยังสวย
สวยมากสวยมากครับ พูดตรงๆนะ ผมเริ่มจะแตะเพดานแล้ว เนี่ย ก็เยอะอยู่นะแต่ว่า สำหรับผมผมว่า ใจผมผม ก็ถือว่าก็ถือว่ามีคนอยู่ครับอุบลเมื่อวาน ก็ไม่ได้แย่ แต่เพดานในที่นี้หมายถึงความเหนื่อยล้า ใช่ครับขอบคุณครับผม
ผัดซีอิ๊วเลย รสชาติ อืม ว่า
อืมอันนี้ก็ล้างอยู่อันนี้ก็ลวกอยู่ โอ้โหเรื่องของตัดเผ็ดเลย
ตอนแรกคิดว่าเป็นน้ำซุปธรรมดา
เลี่ยน
เอาน้ำเปล่าก่อน เอาละ
น้ำเปล่าเหรอคะ
จะได้ปะ จะได้ไหมไม่ใครจะกินนะ
อืม อืม เอาน้ำเปล่าคน
เอาน้ำเปล่าขวดหนึ่ง
อืม ดูดูพวกพวกอเมริกัน
ตัวใหญ่มาก
โอ้ย ใหญ่
อะไรอ่ะ
หมวก
ฮวก ฉันไม่กล้ากินอ่ะ
อืม
ฉันไม่รู้ว่าอันไหนลูกกบลูกเขียดลูกอึ่งลูกคางคก
พวกโคตร
เสร็จงานร้อยเอ็ดแล้วเดินทางเลยหรือว่า
ไม่
ฮะ
ไม่มีค่าการนอนก่อนก็ได้แล้วก็ตื่นแล้วก็ค่อยเดินทาง เพราะมีที่พักอยู่แล้ว ใช่ไหม เก็บตังค์ด้วยครับ เก็บตังค์ด้วยค่ะ ได้ได้ได้ครับ
ได้ครับ ลงผมก็
คุณหันมานะ แป๊บนึงใส่หมวกก่อน ไป
อะไร ผมคือแบบ
กำลัง
พร้อมจะต้องแบบ อยากสระมากแล้ว
สวยเออสวยสวยมากเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับสวัสดี
เอ่อ ร้อยเอ็ดครับ อ๋อ ลง เอ่อเมื่อวานอุบลอ๋อไปแล้วนะครับ ครับผมเดินทางปลอดภัยครับ ไปทุกคน <coughs> โอเคนะครับทุกคนวันนี้เราเจอกันที่ร้อยเอ็ดนะครับโรงเตี้ยมสุขนิยมพนมไพร นะครับผมสอง เอ่อโรงเตี้ยมสุขนิยมสองสาขาพนมไพรนะครับ ก็ใคร อยู่ใกล้ใครอยู่ร้อยเอ็ด ก็มาหากันได้นะครับ ค่าตั๋วเข้าร้อยยี่สิบบาทนะครับผมมาหากัน บอกเลยว่า ผมจะทำหน้าที่บนเวทีให้ทุกคนมีความสุข ที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับ โอ้ยอยากสระผมมากเลยเมื่อเช้าผม ตื่นสายนะครับผมก็เลย ไม่ได้สระผม เดี๋ยวค่อยไปสระที่ร้อยเอ็ด เอาละกัน
อันนี้น้ำอะไรใครวะ อ่ะเอาข้าวข้าวนึง
ทุกสิ่งทุกอย่างเลยอ้าว
อ่ะ
อยากได้หวีมากเลย อยากหวีผม
ใครมีวีมัง
เป็นพาด้าครับอันนี้น่าจะอยู่ประมาณแปดพันเก้า นะครับซื้อ
เราจะเริ่มต้นที่ราคา
อะไรทั้งนั้นนะ
ฮะ อ่ะวีสู้ชีวิตหน่อยนะ
ได้หรอ
นี่สร้างมันแตกมันไม่เป็นไฟ เนี่ยพูดถึงนะสมมติว่าแบบถ้าเกิดว่าครั้งต่อไปถ้าจะไม่สระผมอ่ะพอสั่งอย่างนี้เสร็จปุ๊บ